แสดงจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ชื่อชุดการแสดงสืบเนื่องเรืองสมัยนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิวัฒนาการเครื่องแต่งกายสตรีไทย ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ที่สืบทอดมาจากสมัยอยุธยา และได้รับอิทธิพลนะครับ วัฒนธรรมการแต่งกายจากชาติตะวันตกนะครับ จนทำให้มีการปรับเปลี่ยนการแต่งกายของสตรีไทยในสมัยรัชกาลที่สี่ และรัชกาลที่ห้านะครับ โดยนำความเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับในสังคมไทย ผ่านการหยิบยืมพลวัตการแต่งกายของสตรีไทยในสมัยรัชกาลที่สาม ที่ยังคงสันฐานมาจากสมัยอยุธยานะครับ และเริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับขึ้นมาในปีเอ่อในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่ ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ
ค่ะผู้สร้างสรรค์ชุดการแสดงนะคะนายพงศธรจบศรี นายพีรวิทย์ไผ่งามและนางสาววี วิชรินนะคะปกเกตนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะผู้ควบคุมการแสดงและผู้ฝึกซ้อมการแสดงค่ะดรภูริตาเรือจิรยศนะคะรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะและอาจารย์อาจารย์ดรอุบลวรรณโตอวยพรค่ะหัวหน้าสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยภาควิชาศิลปะการแสดงคณะมนุษยศาสตร์ค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของมหาวิทยาลัยนเรศวรกับการแสดงชื่อชุดว่าสืบเนื่องเรืองสมัยค่ะขอ เชิญรับชมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ